อาจารย์พุทธทาสให้คำว่าตักกตา
ตะกตา
มันเป็นเช่นนั้นเอง จริง ๆ แล้วอะความหมายจริงๆก็ก็เกือบจะเหมือนกันทั้งหมดนะความหมายคือว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
ครับ
เรื่องอะไรก็ตาม สุดท้ายแล้วมันเป็นเช่นนั้นเองจริง ๆเราสามารถใช้คำนี้ต่อท้ายกับเรื่องทุกเรื่องที่เกิดขึ้นได้เสมอ
อืม อืม
อืม
เช่นตะกี้นั่นนี่ยกตัวอย่าง
อ่า
สอบตก
สอบตก
ค่ะ
ก็เป็นเช่นนั้นเอง
ครับ
อ่า
อืม
เรื่องอะไรกันอกหักก็เป็นเช่น
อืม
มันเป็นเช่นเอง
นั้นเอง
อืม
อืม
เอ่อโควิดก็เป็นเช่นนั้นเอง
ครับ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเช่นนั้นเองจริง
อ่า
อืม
ๆความหมายคือมันเป็นไปโดยธรรมชาติของมัน
ค่ะ
มันเกิดขึ้นมันมีชนมีเหตุและปัจจัย
อืม
ถูกไหมไม่ใช่เหตุและผลนะ
ครับ
มีเหตุและปัจจัยในการเกิดขึ้นพอมันเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นเช่นนั้น
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นว่ามันเป็นเช่นนั้นเราจะไม่ได้ทุกข์กับมันแต่เมื่อไหร่ก็ตามเราไม่ได้คิดว่ามันเป็นเช่นนั้นละเราไปโทษอะไรก็ไม่รู้
อืม
ครับ
ทำไมต้องเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ทำไมไม่เป็นแบบนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นสิไม่น่าจะเกิดกับคนอย่างเราสิเราเป็น
อืม
อืม
คนดีทำบุญตลอดเวลาทำไมต้องเรื่องนี้ต้องเกิดกับเราด้วย
อืม ค่ะ
แสดงว่าเราเริ่มมองว่ามันไม่เป็นเช่นนั้นเองละ
อื
เออใช่ไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่รู้เห็นตามความเป็นจริง
มค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
เราก็จะโทษบ้าบอคอแตกทุกอย่างยกเว้นโทษตัวเอง
อืม
ถูกไหมแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นคือเป็นทุกข์
ค่ะ